รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ให้เราไปบอกลูกว่าถ้าไม่ไหวอ่ะถ้ามันทรมาน จะไปก็ไปอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงเห็นหน้าเขา ที่คิดมาพูดไม่ออกค่ะ หนูก็เลยบอกว่าเกิดมาแล้ว ยังไงก็ต้องสู้นะ
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้พบกับนางสาวประวีณา สัตยารักษ์ที่ต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่ออีกหนึ่งชีวิตที่ถือกำเนิดขึ้นมา
เหมือนกับว่าหนูมีฮอร์โมนผู้ชายเยอะกว่าก็ไม่รู้ตัวว่าท้องแพ้ท้องอะไรเงี้ยมันไปฝากครรภ์ก็คือ3เกือบ4เดือนแล้วหมอบอกว่าเด็กอาจจะใช้โฟลิกจากตัวแม่ค่ะสร้างตัวเองในช่วง2เดือนแรกถ้าเราไปฝากท้องก่อน2เดือนเงี้ยเราก็จะได้มากินแต่ที่หนูรู้ตัวช้าเพราะว่าประจำเดือนเราไม่ปกติอยู่แล้วไงคะ ก็หมอบอกว่าเกิดจากแม่ขาดโฟลิกไงคือเข้าใจไหมคะว่าคำว่าเกิดจากแม่หนูก็ เลยคิดว่าถ้าเกิดมันไปเกิดเป็นลูกคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ต้องเป็นแบบนี้ไง
ปัจจุบันนางสาวประวีณาประกอบอาชีพรับจ้างแต่งกลอนหลังจากที่ต้องออกจากอาชีพพนักงานประจำเพราะต้องมีเวลาเลี้ยงลูกที่พิการและต้องการการดูแลพิเศษตลอด 24 ชั่วโมงประกอบกับสามีที่เพิ่งออกจากงานในช่วงโควิดจึงทำให้รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์นะครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
คุณเอกพันธ์ครับวันนี้เราจะไปเยี่ยมเคส
ครับ
กรณีไหนครับ
วันนี้เราจะให้กำลังใจคุณประวีณานะครับซึ่งเป็นคุณแม่ผู้เสียสละนะครับอยากจะบอกว่าทำไมถึงว่าเสียสละเขาต้องอยู่กับลูกเนี่ยนะฮะทุกเอาดีกว่าทุกนาทีเลยดีกว่าเพราะได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกเนี่ยนาทีเป็นนาทีตายอยู่กับลูกเลยถ้าพลาดไปหรือว่าละจากสายตาไปลูกอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยครับผม
โอเคถ้างั้นเราไปให้กำลังใจกันดีกว่า
เชิญครับทางนี้เลยครับ
เยี่ยมเลยครับ คุณปวีณาป่ะครับ
สวัสดีครับ
พี่ ดีค่ะ
อันนี้ก็ที่ว่าน้องที่ว่าผิดปกติตั้งแต่คลอดมา
ใช่ค่ะตั้งแต่คลอดเลย
มีอะไรผิดปกติมั่งนอกจากไขสันหลังแล้ว
ก็เนื้อสมองผิดรูปมีน้ำคั่งในโพรงสมอง
ครับ
กับบังลมอะค่ะ
ครับ
มันเหมือนมันผิดปกติแล้วก็เลยทำให้ปอดทำงานได้ ไม่เต็มที่ตั้งแต่ลิ้นปี่ลงไปไม่มีความรู้สึกเลย
ไม่มีความรู้สึกเลยเกี่ยวกับภายในเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ไตผิดรูป เส้นประสาทควบคุมอุจจาระปัสสาวะไม่มีเขาต้องสวนฉี่แล้วย้ำว่าไม่ให้คนอื่นสวน ขอแค่เป็นแม่เท่านั้นเพราะว่าเขามีโอกาสที่จะ ไปได้ตลอดเวลาค่ะถ้าเกิดคนอื่นสวนด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาโทษกันว่าคนนู้นทำให้เป็นคนนี้ทำให้เป็นอะไรเงี้ยตอนนั้นหนูพอหนูคลอดหนูก็ครรภ์เป็นพิษด้วยฟื้นมาแฟนนี่แหละเป็นคนไปบอกตอนนั้นหนูใส่เครื่องช่วยหายใจด้วยค่ะก็มีแต่คนแนะนำว่าให้เราไปบอกลูกว่าถ้าไม่ไหวอ่ะใจหนูตอนนั้นหนูก็จะไปพูดกับลูกอย่างนั้นถ้ามันทรมาน จะไปก็ไปอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงเห็นหน้าเขา ที่คิดมาพูดไม่ออก แต่คือจับมือเขาแล้วเขากำนิ้วหนูไง หนูก็เลยบอกว่าเกิดมาแล้ว ยังไงก็ต้องสู้นะ แม่เดี๋ยวแม่ดูแลเองจะพิการยังไงก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยน้ำตาไหลเลยค่ะตอนที่เห็นครั้งแรกเพราะเขากำนิ้วหนูด้วยมั้งคะแล้วหนูด้วยความที่ลูกคนแรกหนูไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นเลย นี่ ทำเขาแข็งดิอ่ะ
ต้องชื่นชมจิตใจเขาก่อนจิตใจเขาซึ่งเป็นสมแล้วที่คำว่าแม่ด้วยความเป็นแม่ด้วยความผูกพันด้วยสายเลือดมันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือกลับว่าแม่จะดูแลหนู จนกว่าหนูเนี่ยจะจากแม่ไปคือตอนนี้สามีก็ยังอยู่ช่วยดูแล
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีน้องอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ผู้ชาย
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
8 เดือนค่ะ
8 เดือน
คนที่สองเนี่ยหนูก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าท้องจนรู้สึกเริ่มเจ็บเชิงกรานนะคะหนูก็เลยสงสัยแล้วแหละว่าเหมือนจะท้องก็เลยคุยกับแฟนแต่ก็คิดว่าจะไปหาหมอยังไม่ทันถึง วันที่จะคิดว่าจะไปเลย หนูก็ปวดท้อง ยังคิดว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะอยู่เลยหมอเขาเลยบอกว่าปากมดลูกเปิดแล้วค่ะ
คนนั้นปกติใช่ไหมฮะ
หมอบอกว่าลูกปกติก็โล่ง
ปกติทุกอย่างอ๋อโล่งคนนั้นชื่อ
น้องภูมิ
อ๋อน้องภูมิ
ผู้ชายเหรอ
ใช่ค่ะ
ผู้ชายแล้วทีนี้อยากจะถามว่าเลี้ยงลูกสองคนอาชีพเนี่ย เรามีอะไรอาชีพเพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงลูกสองคน
ก็ตอนนี้รับจ้างแต่งกลอนนะคะคือคนที่เขาเข้ามาช่วยเขาก็คือช่วยแบบอุดหนุนบางคนก็แต่งไปโปรโมทร้านแบบนี้ค่ะ
โทษทีสามีทำงานอะไร
ตอนนี้ตกงานตั้งแต่โควิดอะค่ะก็เหมือนตอนนี้รายได้หลักก็คือเงินพิการลูกกับ รายได้กรหนู ยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อเขาอะยอมอดเพื่ออุปกรณ์ส่วนฉี่ลูกแบบเนี้ยมันขาดไม่ได้เลยสักอย่างเงี้ยพูดถึงๆหมดพร้อมกับข้าวอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเลือกซื้อระหว่างข้าวกับของลูกหนูร้องไห้แอบร้องไห้กับลูกบ่อยแต่ไม่รู้เหมือนลูกเขาลูกคนเนี้ยเขาให้กำลังใจเหมือนเขารู้เรื่องกับหนู เวลาหนูร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยทำให้หนูมีแรงสู้
เอาละครับวันนี้นะครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณปวีณาแล้วก็ครอบครัวและก็น้องพีมนะครับ มีกำลังใจในการต่อสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ผมเชื่อว่า วันหนึ่งมันต้องเป็นของเรารายการขอมอบเงินให้นะครับ 10,000 บาทครับผม พร้อมด้วยถุงยังชีพนะครับ พูดถึงความเป็นแม่นะถ้าเป็นผมเนี่ยผมรู้เลยว่า ความรักความห่วงใยความผูกพันโดยสายเลือดกับลูกเนี่ยยังไงแล้วเขาคงไม่ปล่อยให้ลูกเป็นอะไรไปต่อหน้าต่อตาผมยกย่องมากกับคุณแม่คุณปวีณาเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นแม่ที่เสียสละถือว่าเป็นแม่ที่รักลูกแบบจริงๆจังๆ
และวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้นางสาวปวีณา สัตยารักษ์ให้ยังมีหวังและพลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปครับ
หนูติดตามเพจพี่บินบรรลือฤทธิ์เพียงแค่คิดแต่ไม่เคยกล้าร้องขอแสนดีใจรายการโฮปโทรติดต่อ น้ำตาคลอจะประสบพบหน้านวล ขอขอบคุณรายการโฮปอย่างสุดซึ้งดาราหนึ่งดาราสองที่ช่วยเหลือ ทำให้หนูมีกำลังใจอย่างเหลือเฟือ จะสู้เพื่อเจ้าลูกน้อยกอยดวงใจ